สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
Nissan Frontier ปี ศูนย์หก เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า เกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะภาษีพรบปี หกแปด ค่ะ ใช้ยาวๆข้ามปีกันได้เลยนะคะ เล่มชุดโอนมีให้ครบ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี แปลงเป็นปั๊มสายเรียบร้อยค่ะ พวงมาลัยเป็น พาวเวอร์ นะคะ ภายในสวยสไตล์เดิมๆ แอร์เย็น รถเดิมบาง ไม่มีชน ห้องเครื่องก็เดิมนะคะ กันความร้อนเดิมค่ะ สีสันมีริ้วรอยบ้างนะคะ คัสซีเดิมไม่ผุพื้นกระบะลอนสวย เครื่องยนต์แน่นๆ ไม่มีไอค่ะ ช่วงล่างดี เฟืองท้ายไม่หอน เงียบสนิท รถขับขี่พร้อมใช้นะคะ มีคอกด้านหลังด้วยนะคะ ซึ่งแจ้งลงเล่มมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่าน รถอยู่บางบอนกรุงเทพค่ะ ชุดโอนครบนะคะ หกหมื่นแปดพัน บาท สภาพสวยสไตล์เดิมๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาไปใช้งานกันอยู่ค่ะ ถูกใจคันนี้นะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะทุกท่าน ติดต่อโทรคุยสอบถามนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดมินใส่รายละเอียดไว้พร้อมเบอร์โทรคนขายไว้ให้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ